การตรวจหาเชื้อเชิงรุกนี่เป็นต้นน้ำอะค่ะ ทีนี้ลองขยับไปดูปลายน้ำกันบ้างดีกว่า จริงๆไม่ใช่เรื่องที่อยากจะมาชวนคุยเลย การจัดการเกี่ยวกับศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพราะว่าทุกวันนี้ แน่นอนว่ายังมีคนเสียชีวิตอยู่จำนวนไม่น้อยนะคะแปลกลายเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันค่ะ การจัดการศพผู้เสียชีวิตและแนวทางการปฏิบัติตามหลักศาสนานะคะ คุณรัตนพลชวนคุยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจ แล้วก็กลายเป็นโจทย์ใหญ่เพราะว่ายังขาดแคลนอาสาสมัครอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับ เพราะว่าอย่างหลักศาสนาอิสลามเองก็จะมีการขั้นตอนจัดการศพแบบเฉพาะครับ ซึ่งตรงนี้ทางสาธารณสุขก็บอกว่าต้องการเหล่าอาสาเข้ามาเติมตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้อาสาพร้อมแล้วครับ พร้อมอีกคนนึงตรงนี้ครับคุณผู้ชม แบฟุกรพยาบาลวิชาชีพนะครับ ที่โรงพยาบาลปัตตานี จากงานที่แบฟุกรนะครับ ต้องคอยดูแลผู้ป่วยอยู่แล้ว ตอนนี้หน้างานก็เพิ่มมากขึ้นครับ เพิ่มบทบาทเป็นอาสา จัดการศพที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับ แบฟุกรบอกว่า สามถึงสี่ ศพต่อวัน แบฟุกรคงทำไม่ไหวครับ ก็เลยต้องการให้มีอาสาสมัครเข้ามาช่วยครับ ส่งมามัดหรือว่าศพกลับไปที่สุสานให้ญาติทำพิธีฝังศพตามหลักศาสนาภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ตบนะครับข้าพเจ้าตะยามุมแทนการอาบน้ำศพนี้เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา ศพที่เสียชีวิตศพมุสลิมนะครับที่เราช่วยจัดการเนี่ยเราจะทำการห่อศพด้วยผ้าหนึ่งชั้นนะครับเป็นผ้าขาวนะครับแล้วก็ถุงซิปเป็นถุงพลาสติกห่อศพสองชั้นนะครับแล้วก็เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อให้สะอาดปลอดภัยก่อนที่จะจ่ายเนี่ยเราก็จะช่วยในการทำตะยามุมให้นะครับโดยทำบนถุงนะครับรูปแบบก็คือดินที่เราเตรียมไว้นะครับโรยแล้วก็ทำที่บริเวณใบหน้าและก็แขนทั้งสองข้างแทนการอาบน้ำศพเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ศพ มือขวาลูบที่มือขวานะครับตั้งแต่ปลายมือนะครับลงมาที่ข้อศอกนะครับให้ความรู้นะครับแล้วก็แนะนำเนี่ยกับทีมที่อยู่ในโรงพยาบาลปัตตานีแต่นอกจากนี้มันยังไม่พอครับมันมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนอกโรงพยาบาลครับ แล้วอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอาจจะมีบุคลากรที่จะต้องดูแลอยู่ภายในเนี่ยไม่ทันนะครับจะต้องหาอาสาสมัครหรือว่าจิตอาสาท่านอื่นๆมาช่วยนะครับอบรมและก็สอนวิธีการใส่ชุดป้องกันนะครับสอนวิธีการจัดการศพแบบโควิดนะครับให้ เข้าใจและก็พร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อมีเหตุว่าผู้ป่วยเสียชีวิตในชุมชนให้เขาสามารถทำได้ครับ ปีหกสี่เนี่ยมีการระบาดระลอกที่สามนะครับตั้งแต่เมษาในจังหวัดปัตตานีจะมีอัตราการเสียชีวิตนะครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เยอะเนี่ยในโรงพยาบาลเองเนี่ย สามถึงสี่ รายต่อวันก็มีครับน่าจะเกือบหนึ่งร้อยรายแล้วนะครับที่ต้องจัดการแบบโควิดนะครับ
รวมๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยศพในนาทีนี้นะครับคุณผู้ชมดังนั้นเขาก็เลยต้องการอาสาครับเข้ามาช่วยเพราะว่าเป็นกลไกที่สำคัญมากๆนะครับและอาสาที่เข้ามาจะต้องเข้าใจพิธีกรรมทางศาสนาเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะพิธีกรรมที่ได้เห็นไปเมื่อกี้พิธีกรรมแต่ยามุมนะครับที่พี่แบรุกรบอกว่าดินที่ต้องใช้ก็ต้องเป็นดินที่สะอาดนะครับ คัดมาแบบสะอาดครับไม่มีมูลสัตว์ไม่มีซากสัตว์นะครับพอได้ดินมาแล้วคุณผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการปั้นเป็นก้อนครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆจากนั้นเอาไปตากแดดไว้ให้แห้งพอแห้งเสร็จแล้วนำมาตะไบครับ ตะไบให้กลายเป็นผงจากนั้นบรรจุใส่ถุงพร้อมใช้ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้นะครับทีนี้ พอเสร็จแล้วพิธีการแต่ยามุมคุณผู้ชมครับพิธีกรรมนี้มันเป็นปลายทางนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ไปถึงปลายทางคุณผู้ชมผมชวนดูอาสาอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้เป็นต้นทางครับ แบดือรอนิงครับเป็นหัวหน้ากลุ่มมูลนิธิ ฮิลาอัมมันครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นกัมมุมตัสครับเป็นประธานกลุ่มด้วยใจสองคนนี้เขาเป็นอาสาที่ตระเวนออกไปให้ความรู้กับชุมชนในพื้นที่ห่างไกลครับทั้งเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการป้องกันโควิดในชุมชนครับเพราะเขาเชื่อว่าการที่จะทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันลดลงมันจะต้องเริ่มจากชุมชนครับ
โควิด สิบเก้า atau penyakit coronavirus. Ah, tu dia. Ah, di hari inilah kita nak raya cara-cara.
อ๋อวันนี้เรามารณรงค์ เกี่ยวกับ มาตรการการป้องกัน โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะ hari ini วันนี้มา รณรงค์นะครับ
Tapi kena ambil berat dah. Sebab penyakit ni penyakit dah sungguh.
ก็คือเราเห็นตัวเลขของอำเภอสะบ้าย้อยที่ เพิ่มสูงสุดของผู้ป่วยรายวันมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่านะคะแล้วตัวเลขสะสมมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมีการจัดตั้ง local quarantine แล้วก็ระบบสาธารณสุขในอำเภอเนี่ยเริ่มที่จะรองรับไม่ไหวเราก็เลยมีแนวคิดที่จะทำการหยุดไม่ให้มีผู้ป่วยเข้าไปสู่ระบบสาธารณสุขที่ทำให้เกิดปัญหาล้มเหลวของระบบสาธารณสุขค่ะ
โควิดติดต่อง่าย กระจายในอากาศ วิธีการป้องกันตัว ขอให้กินข้าวแยกกัน
ก็เราทำไปแล้วทุ่งคลอ จันเหน กาบันโนด แล้ววันนี้หาดคีรี แล้วก็จะมีบาย้อย แล้วก็น่าจะเป็นบาโหย คือหกหกหกเที่ยวหกวันเราทำอยู่
Sallallahu alaihi wasallam dulu ni, ha, ada besar.
ควรมุ่งไปที่การช่วยเหลือหน่วยงานด้านสาธารณสุขทำให้ขาดการกลไกในชุมชนขึ้นมาแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการปิดหมู่บ้านปิดอะไรแต่ว่าความจำเป็นในการที่จะทำให้เกิดการหยุดยั้งได้ก็คือความร่วมมือของประชาชน หลังจากที่เราได้เริ่มโครงการนะคะ เราได้ทำมาทั้งหมด สาม ตำบล แล้วก็ที่นี่เป็นตำบลที่สี่ เราพบว่าตัวเลขการของผู้ป่วยจากจำนวนสูงสุดที่เพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยจาก ห้าสิบหก ก็ลดลงมาเรื่อยๆค่ะ เป็น ยี่สิบ สามสิบ
Penyakit COVID ni, penyakit ni ada sungguh dah.
ถึงตัวเลขจะลดลงแต่ว่าการเฝ้าระวังในระยะยาวยังคงต้องจำเป็นนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมทำงานเองก็ต้องการอุปกรณ์เพิ่มนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชุด พี พี อี มีหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับสามอันนี้ยังคงต้องใช้ในการที่ทำจิตอาสาต่อไปครับ คุณผู้ชมใครที่เห็นแล้วอยากที่จะช่วยเหลือก็สามารถที่จะร่วมสนับสนุนแล้วก็ส่งของที่ว่าตรงนี้ครับไปได้ที่มูลนิธิ ฮิลาอามันที่หมู่ที่สี่ครับตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือว่าที่อยู่ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นบนหน้าจอตรงนี้นะครับ คุณวันวิสาคุณเจษดาครับตรงนี้ชายแดนภาคใต้มันก็ทำให้เราเห็นการจัดการที่มันมีความเฉพาะในพื้นที่มากกว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรวจหาเชื้อเชิงรุกนะคะการฉีดวัคซีนการลงพื้นที่เข้าไปทำ Community Isolation ดูเหมือนว่ามีข้อจำกัดแล้วก็มีความเฉพาะตัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าได้เห็นแรงพลังของจิตอาสาอย่างน้อยๆก็ได้สำรวจว่ามีความต้องการอะไรบ้างจะได้เปิดรับบริจาคหรือว่าหาแนวทางในการช่วยเหลือกันนะคะ
ครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไม่ต้องไปถึงตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ